นี่ตรวจจับเจอสัญญาณบางๆนะครับ ในหลุมที่เราตักดินไปร่อน สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพ พวกผมเช่นเคยครับเบลปีนัท EP นี้นะครับเราก็จะพาท่านไปล่าทองคำ ที่อำเภอนายูงนะจังหวัดอุดรธานี ออกจากตัวเมืองอุดรไปประมาณ130กิโลนะครับเราได้นัดกับ แม่ไพไว้ครับแม่ไพรนะเป็นชาวบ้านที่ร่อนทองเป็นประจำอยู่ที่นายูงครับแล้วก็วันนี้เราจะใช้เครื่องสแกนโลหะนะแล้วก็ใช้ทั้ง เรียงนะครับเรียงร่อนทองนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ เราจะได้ทองคำหรือเปล่าโอเคครับไป เดินทางกันครับผม
เราต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปยังหมายนะครับ แล้วก็เดินเท้าอีกร่วม 2 กิโล
เราก็มาถึงครับตอนนี้แม่ไพเราเดินนำทางครับ เดินคล่องเหมือนวัยรุ่นนะครับ อยู่นี่ตั้งแต่เกิดยันสาวตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ <laughs> ต้องมีอะไรบ้างครับของไหว
ก็มีแค่นี้ล่ะกอกยาคำหมาก ข้าวกับกล้วย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
บ้าง
บ้างนะอีสานเรียกบ้างครับภาษาไทยเรียกเรียงนะ ใช่ใช่ เรียงร่อนทอง คำหมากคำหมาก สี่ทิศอะ นี่ใช้หมวดทองนะครับหมวดทอง
ว้าว ตอนนี้เหมือนกับว่าแม่ไพของเรา จะเจอหมายแล้วครับ ในจุดที่แม่ไพพบนี้ เหมือนมีร่องรอยว่ามีการขุด และนำดินขึ้นมาร่อนทองบ้างแล้วครับ ตอนนี้แม่ไพของเราก็นำดินมาใส่เรียงแล้วครับ เตรียมที่จะร่อน
อันนี้มันก็สิเหลือเห็นแนบแนบไปเลย ว่าเขากลได้ซ้ำนี้แต่เก่ามัน อยู่เลึกกว่านี้นะ มันมีแต่หินมันกลบ่ได้ น้ำบ่เลิกเขาก็ฮ้อนบ่ได้มันบางมันเกิดบ่ได้ บ่มี บ่เห็น แต่ก็มันเสียเห็นเลียงแหลบแล้ว ไม่เห็นเลย
โอ้ยยะ
เห็นหรอ
ในมันเหรอ นี่เนาะ
ตอนนี้เราเจอกับทองชิ้นแรกแล้วนะครับ ถึงจะเป็นไรทองเล็กๆ แต่ก็ถือว่าเป็นทองเหมือนกันครับผม
มีกี่ลายหลายลายนะ
มีให้เห็นให้หนึ่ง
ต้องกดลงอีก หน่อยพุด จับบ่ได้
ชิ้นใหญ่เหรอ โอ้
เดี๋ยว
สมบัติ
ถ้วยโบราณ
ฝั่งทางผมเจอถ้วยสังกะสีครับ
สวยซุ่มเขาเจ้ามาอันฮอนท่องกันแล้ว มันเก่าแล้วก็เจ้าก็เอาทีมันดำนั่นเพราะว่า
ถ้วยสังกะสีเหรอยาย
ก็จะเอามาตักเนาะ เอามาตักดินขึ้นจากบ่อนนะไหม
โอ้เดี๋ยวเอามาตักให้เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคันนี้ไว้
ซองซิปในกระเป๋าอะไร
ฮะ
ซองซิปอยู่ในกระเป๋า ตักไงเอาอะไรตัก
เอาถ้วยเมื่อกี้นี้มาตัก
สนิมขึ้นหมดแล้ว
<laughs>
เอาซองซิปมาใส่เลย
โอ้ย คือเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่
พุ่น คนคนพุ่น โอ้ขี้มันมีอยู่เด้ล่ะ
นี่อันดิอันดิ อุ้ยอันเรียบเมียบเมียบเมียบ
เห็นอยู่
ยันก่อนใหญ่ผ้าหนี
<laughs> โอ้ยเห็นได้เอาละนี่มันคือน้อยคักแท้
มาละ
อันนี้แค่แซมเปิลตื้นๆขวดเอาหนาเทิงบ้านได้กวนได้ขุด เห็นบ่ล่ะมันมืด บ้านได้ขุด แค่เอา
นี่มันสิเห็น
ดินหนาเทิงมาลองฮอนเบิ่ง ก็มีซ้ำนี่แหละนี่ อ้าวกระดาษเนี่ย
อะไรแบบ หมูลอยเนี่ย
เออมันเป็นกาบมันบ่แม่นอันนี้มันบ่แม่นก้อนมัน อันนึงจมอยู่ก้นพุ่น
อืม
อันนี้มันปลิว
อ๋อนี่
เอิ้นท่องปลิว
ว้าวขายได้คือกัน
ขายได้คือกันเขาร่วมกันก็จะเป็นอันน้ำหนักกัน มันเพียงมันแตกออกบางๆ โอ้ เออท่องมันยังปลิว เออท่องอย่างที่ลอยว่าแสดงว่าก้อนใหญ่มันก็สิลอยขึ้นมาแล้วนี่
<laughs>
เห็นแล้ว เอาน้ำออก มันอยู่ก้นมันผลอันนึง
ก็ติดไปทั้งทรายก่อนก็ได้แล้วค่อยไปแยกออกเอา
มันบ่ติดขึ้นมาจะเห็นแล้วอันมันปิวจังซี่ใบแห้งก็สิแตกด้วยบัดนี้ เห็นได้บัดนี้ เฮ็ดมือแห้ง เขาอยู่บ่อันอยู่ก้นๆมันน่ะ
เอาเบิด ส่วนนี้ต้องเอา
อยู่จอมก้นมันเลย
เขาเล็บ
ออกบ่ได้เล็บแล้ว มันบ่ออกดอกมันติดอยู่หั่นล่ะก็อยู่หั่นล่ะ
นี่เด้
สะสม
เอ๊ะ
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อเนี่ยอยู่เฉยๆติ้ง นี่ครับโอ้โหทั้งขี้เล็บทั้งทองนะอยู่ด้วยกัน
โอ้ยของบาท
<laughs> ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป้าจากการใช้เครื่องสแกนนะครับตอนนี้เราจะร่อนอย่างเดียว เดี๋ยวเราต้องกั้นน้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเข้าในช่องนี้นะเพราะว่าเวลาตักดินขึ้นมา ตักขึ้นมาเพื่อร่อนนะดินก็จะไหลลงไป ทำให้ ของหรือทองเนี่ยมันก็จะหล่นลงไปข้างใต้เรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะกั้นน้ำตรงนี้ เพื่อกันน้ำเข้านะ
เอาหลายเลยไม่เต็มบ้าง
เล็กๆเล็ก
เอามือหอบหอบเอา
นี่ตรวจจับเจอสัญญาณบางๆนะครับ ในหลุมที่เราตักดินไปร่อนนะมาดู ต้องใส่หูฟังนะอาจจะไม่ได้ยินเพราะมันมีเสียงน้ำไหลนะครับ แต่เนี่ยมันจะเป็นเสียงเบาๆแผ่วๆแต่ว่าถ้าเรากดชี้เป้านะจะเจอนะ เนี่ย เรากดตัวชี้เป้าจะเจอค่านะครับ เดี๋ยวเรามาขุดกันลงไปกันแล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นทองหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ร่อนต่อครับทั้งร่อน ทั้งสแกนทั้งขุดโอเค
ไปห้อนนี่ดิ เจ้ายังสิเที่ยงเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ได้เลย
จับคู่กันถึงบ่เบล
นี่แหละ อ๋อเนี่ย ทองนะครับทองโอ้โห
มันเจียวจัก ที่หาโล
โอ้คืออะไร
เออเที่ยง มันไม่ได้ ไม่ของ
ดูครับแกะ ดูกันว่าจะได้หรือเปล่า นี่ นะ โอ้นี่ครับ
พี เอา
นี่ก็ใช่นี่แหละ
คือกลนๆมันนั่นแหละ
ผลงานของผมเอง โอ้เหนื่อยเอาเรื่องกันครับ
ปวดเอว ต้องได้ปวดเอวลง นี่ก่อน มื้อนี้ก็บ่ได้หลายดอกได้ น้อยแต่เพราะว่าเฮามามื้อเดียว ถือกับว่าโศกบ่ทันได้เข้าข้างปานใด ขุดบ่ถึงหมองมัน ถือหลุมเก่าเขาเจ้า ขึ้นอยู่กับโศกกับมือโศกมือมันแล้วแต่มือแล้วแต่ดวงไผดวงมันผู้โศกมันก็ได้หลายผู้บ่โศกก็บ่ได้จักเม็ดก็มี
นี่ก็ถือว่าเรามีโชคบ้างนิดหน่อย
นี่ถือว่ามียังดีอยู่ฮอนบางแรกก็คือพ่ออยู่
ครับเจอเลยนะเจอเลย
เจอเลย
ครับ
พลคนขุดหลุมลงถ่วมหัวพุ่นก็บ่ได้ ผู้บ่โศก ผู้โศกขุดลงหน่อยๆเพียงหัวเข่านี่คือถือว่าเพียงหัวเข่านึงนี่ ถือว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโศกอยู่
ถือว่าเราขุดไม่ลึก
เออถือว่าขุดบ่ลึก
เพราะเครื่องก็สแกนเจอสัญญาณบ้างอยู่ แต่เป็นสัญญาณที่แบบห่างๆบางๆเลย ว่า Q30 เนี่ยไม่ใช่รุ่นที่สำหรับหาทองโดยเฉพาะนะครับเป็นงานแบบ กว้างมากเดี๋ยวเราต้องเอา MINELEB มาลงนะครับ รับรองได้ก้อนใหญ่แน่นอน
เดี๋ยวเห็น
ครับผลงานที่เราได้วันนี้นะครับ ก็มีนี่ครับเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูนะครับ
นี่ก็เป็นผลงานของเราในวันนี้นะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง
นะครับแม่วันนี้ก็เหนื่อยดี
เมื่อย <laughs> เมื่อยเห็นว่าด้านโดนอันใดก้นเลิกๆก็สิหมานอยู่นั่นล่ะ อันนี้เขาก้นลงตื่นๆนึง
ครับโดยเวลาจำกัดนะวันนี้ ปกติคนมาร่อน ตลอดใช่ไหมครับปกติ
แม่น มาตลอดหันละช่วงว่างๆหน้าแล้งนี่ละเข้าเจ้าลงน่ะ
ใหญ่สุดที่เคยได้ประมาณไหนครับใหญ่สุด
หน้าแล้ง
ที่
เม็ด ข้าวโพด
ว้าว
ในบะงิ้วนี่ล่ะ
ก็ถือว่าใหญ่นะ50 สตางค์บาทเลยโดยประมาณนะ เดี๋ยววันนี้ต้อง ขอบคุณแม่ภัยนะครับที่ พาเรามาร่อนทองหาทองนะครับโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหน EP นี้สวัสดีครับผม ครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1 Pro จานกันน้ำราคาเพียง 2,900 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง 6,900 บาท Q30 ราคาเพียง 14,990 บาทแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ